5 4 3 2เดินเข้าเลยนะครับ คีบต่อเนื่องนะ พร้อมนะครับ พร้อมครับ เทสครับ เดี๋ยวเดินเข้านะครับ5 4 3 2
แหมพอเดอะสตาร์พี่บงพี่บี้ออกมานี่กรี๊ดกันเลยพอเราออกมาเป็นไงคะ
กัดฟันกันเป็นแถวเลย เห็นมันเขี้ยวกับ อยากกระโดดไปถีบหน้า